สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube ค่ะ แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้นะคะ คืออะไรนะคะ อู้กระเด็นออกมาคืออะไรเนี่ยอู้ สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้คืออะไร การรอคอย การรอคอย แบบเงียบๆ การรอคอยแบบเงียบๆ รอคอยอะไรแบบเงียบๆว้าว รอคอยความหวัง รอคอยความหวังนะคะ รอคอยความสุข ความสมหวัง การ เขา อยากเจอคุณอีกค่ะ นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาคือรอคอยความสุขความหวัง รอคอยการที่จะได้เจอพบเจอกับคุณอีกนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ คือรอคอยคู่ของเขาคือคุณ เขามีความเชื่อว่าคุณคือคู่ของเขานะคะ แต่ก็รอคอยอยู่แบบนิ่งๆอะค่ะ คือตอนนี้เขาก็โฟกัสที่เรื่องของการงานความมั่นคงของเขาอะนะคะ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่อยู่ในใจเขา เขาคิดถึงคุณค่ะ เขาไม่สนใจอะไรแล้ว เขาคิดถึงคุณมาก แต่ว่าเขาก็รู้สึกเจ็บปวด รู้สึก เหงาเหน็บหนาว เขาอยากที่จะสมหวังกับคุณจริงๆนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะให้สมหวังกับคุณ ตอนนี้เขา รู้สึกเจ็บปวดทรมาน อยู่คนเดียว อ้างว้าง ว้าเหว่ เจ็บปวดทรมานนะคะ ทำได้แค่รอคอยอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาคือคุณเท่านั้นนะคะ เขา อยากจะทำตามใจตัวเองเหลือเกิน เพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยถูกตรึงนะคะ ต้อง มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ หมายถึงยังไม่สามารถโฟกัสในเรื่องของความรักได้ ต้องโฟกัสเรื่องของการงานการเงินเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เขานะคิดถึงคุณมากๆ สิ่งที่อยู่ในใจเขาคือคุณคนเดียวนะคะ เขาเนี่ย พอคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยดีลกับคุณ เขาก็มีความสุขขึ้นมา เขา แบบ เขายอมคุณเลยค่ะ เขาเหมือนกับว่ายอมศิโรราบให้กับคุณ สิ่งที่อยู่ในใจเขามีคุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ การเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้เขาเฝ้า รอคอยที่จะ ได้เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ คือตอนนี้เขา รอจังหวะรอเวลาที่จะเข้าหาคุณ ที่จะ ได้ จีบคุณเนี่ยนะคะ ได้เข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าดีลกันแล้วนะคะ เขาก็รอคอยการ up level นะคะ อยากที่จะเป็น แฟน อยากที่จะเป็นคนรักคู่ครองนะคะ ก็รอคอยอยู่นิ่งๆนะคะ ในใจเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากๆเลย คิดถึงวันเก่าๆที่เคยดีลกัน ที่เคยมีความสุขกัน สำหรับผู้ที่ move on ไปแล้วนี่เขาเจ็บปวดทรมานมากๆ เจ็บปวดแสนสาหัสและรอคอยที่จะ ได้กลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ ได้คุณกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปอีกนะคะสำหรับสถานการณ์ที่ move on แล้ว ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าอยู่ห่างกันแล้วเขาเนี่ยอาลัยอาวรณ์คุณมากๆเลยนะคะ เขาเนี่ยอยากที่จะ ได้เชื่อมความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากเชื่อมความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะคะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยู่ในช่วงของชีวิต เขาเนี่ยจะ เขาเนี่ยไม่มีใครนะคะ เขาจะโฟกัสที่ตัวเองและที่ทำงาน นะคะ ที่การงานการเงินโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็โฟกัสที่เรื่องความมั่นคง แต่ในใจเขาคิดถึงคุณ และเขาจะรักคุณเพียงคนเดียว ตอนนี้เขา เจ็บปวดหัวใจมากๆ เขา แบบ กลัวคุณมีใครมีคนอื่นนอกจากเขาอะเขาก็เลยอยากจะ มีคุณไว้ในชีวิต แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเขาไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะคะ ตอนนี้เหมือนเขายังไม่พร้อมในหลายๆอย่างสิ่งที่อยู่ในใจของเขาก็คือความเจ็บปวดรวดร้าวที่คิดถึงคุณแล้วยังไม่สามารถทำอะไรได้และเขาจะรอคอยวันนั้นนะคะที่จะได้เข้าหาคุณ สิ่งที่อยู่ในใจเขาก็คือคุณนั่นเองนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ